เพื่อไทย เย้ยก้าวไกลหว่านแหค้านทุกเรื่องจนหมดหนทางแล้ว ย้ำห้ามแตะทักษิณ ครูมานิตสังพุ่ม สสสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี นางสาวสิริกัญญา ตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ระบุว่าอาจมีการนำเรื่องของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี มาเป็นประเด็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ว่าเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านที่จะอภิปรายเป็นเรื่องปกติทุกสมัย ตนติดตามข่าวฝ่ายค้านมีการเตรียมข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจ สังคม แต่ไม่ทราบว่าจะนำประเด็นอะไรมาอภิปรายบ้าง อีกทั้งไม่แน่ใจว่าจะเป็นการอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 หรือ 152 ก็ต้องคอยติดตาม ยืนยันว่าหากอภิปรายด้วยเหตุและผล เราก็รับฟัง แต่ถ้าไม่ใช่ข้อเท็จจริงก็ว่าวันนั้นในสภา ครูมานิตกล่าวว่าหากมีการนำเรื่องของนายทักษิณมาอภิปราย ตนก็ไม่รู้ว่าจะมีประเด็นอะไร เพราะนายทักษิณเป็นบุคคลนอก หากเข้ามาอภิปรายพาดพิง เราก็ต้องลุกตอบโต้ ส่วนเรื่องนอนโรงพยาบาลตำรวจ ก็ถูกต้องตามขั้นตอน ซึ่งนายทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ต้องเป็นผู้รับผิดชอบชี้แจง เมื่อถามถึงกรณีนางสาวสิริกัญญาระบุการแถลงวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ไม่มีเรื่องอะไรใหม่ ครูมานิตกล่าวว่า วันนี้ฝ่ายค้านก็ค้านทุกเรื่องจนแทบจะหมดข่าวแล้ว การหว่านแหเป็นเรื่องปกติของฝ่ายค้าน ต่างคนก็ต่างคิด แต่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลมีหน้าที่แก้ปัญหาและนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำตามที่รัฐบาลวางโครงสร้างไว้นะคะ ก็เรียกได้ว่าฝ่ายค้านนะคะ ก็คงจะอภิปรายหลักๆเลยนะคะ ที่พูดบ่อยๆก็น่าจะเป็นเรื่องคุณทักษิณนะคะ ที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจถึง 180 วันนะคะ ว่าเป็นการสองมาตรฐานหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงเนี้ยครูมานิตก็บอกว่าก็ทำตามหลักนะคะ ตามขั้นตอนต่างๆอย่างชัดเจน ไม่ได้มีอะไรตุกติก แต่ถ้าเกิดวันนั้นฝ่ายค้านนำเรื่องคุณทักษิณมาอภิปราย ตนก็ไม่รู้ว่าจะมีประเด็นอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตนก็มองว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นบุคคลภายนอก หากจะอภิปรายพาดพิงจริงๆ ก็คงจะต้องลุกตอบโต้ ส่วนเรื่องนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็ ทำตามขั้นตอนนะคะซึ่ง นายทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคงเป็นผู้รับผิดชอบในการออกมาชี้แจงคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะกับประเด็นนี้สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะเชื่อว่าหลายคนก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยส่วนบางคนที่สงสัยอยู่ก็อยากให้นำเรื่องนี้มาอภิปรายใช่ไหมคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ดิฉันก็เอามาจากไทยโพสต์นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ